สุดยอดเครื่องรางของต่างประเทศเพิ่มความร่ำรวย นอกจากของมงคลแบบไทยๆ ที่ช่วยเสริมดวงการเงินและโชคลาภแล้วที่ต่างประเทศเองก็มีเครื่องรางเสริมดวงการเงิน ที่ช่วยเพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวยได้เช่นกันสำหรับสายมูโชคลาภไม่ควรพลาด กังหันแชกกงหมิว จี้กังหันจากวัดแชกหมิว ซึ่งเป็นวัดบนเกาะฮ่องกงเป็นเครื่องรางเสริมดวงการเงินที่สายมูโชคลาภควรมีติดตัวเพราะช่วยพัดพาแต่สิ่งดีๆเสริมความมงคลให้กับชีวิต ซึ่งกังหันมีทั้งหมด 4 ใบ โดยแต่ละใบพัดจะช่วยหนุนดวงในแต่ละด้าน กังหันใบที่ 1 ช่วยให้แคล้วคลาดเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย กังหันใบที่ 2 ช่วยส่งเสริมสุขภาพ ให้มีความแข็งแรงและอายุยืน กังหันใบที่ 3 ช่วยหนุนดวงด้านโชคลาภทำให้เงินทองไหลมาเทมา กังหันใบที่ 4 ช่วยให้สมหวัง น้ำเต้า ตามความเชื่อของจีนแล้วน้ำเต้าเป็นเครื่องรางที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับเลข 8 ซึ่งไปคล้องกับเครื่องหมาย infinity ที่ไม่มีที่สิ้นสุดน้ำเต้าจึงเป็นของขลังที่แสดงถึงความไม่สิ้นสุดช่วยให้เงินทองไหลเข้ามาตลอด ไม่หยุดส่งเสริมให้มีแต่ความมั่งคั่งสำหรับใครที่เป็นสายมูเตลูโชคลาภน้ำเต้าถือเป็นเครื่องรางเสริมดวงการเงินอีกชิ้น ที่ไม่ควรพลาด ปีเสียมงคล ปีเสียเป็นสัตว์มงคลตามตำนานของประเทศจีน ที่เชื่อกันว่าเป็นลูกตัวที่ 9 ของมังกรลักษณะเด่นของปีเสียคือการรวมเอาลักษณะของสัตว์หลายๆ ชนิด มาประกอบเข้าด้วยกันรวม ถึงเป็นสัตว์เรียกทรัพย์ที่ไม่มีรูทวารจึงช่วยดูดเงินเข้ามาให้กับผู้ที่บูชา และไม่ทำให้เงินทองรั่วไหลไปทางอื่นได้ง่ายๆ ด้ายแดง หลายๆ คนรู้จักด้ายแดงว่าเครื่องรางของขลังที่ช่วยหนุนดวงความรักเป็นของสายมูสำหรับความรักเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วด้ายแดงเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ช่วยเสริมดวงด้านการเงินได้เป็นอย่างดีช่วยให้เงินทองไหลเข้ามาไม่ขาดสายเหมือนด้ายแดงที่ถักทอเป็นเส้นตรง และมีความแข็งแรงนอกจากนี้สีแดงยังเป็นสีแห่งโชคลาภอีกด้วย คางคกคาบเหรียญ คางคกคาบเหรียญเป็นเครื่องรางเสริมดวงการเงินที่ดีตามตำนานจีนแล้ว คางคกถือว่าเป็นสัตว์ข้างกายของหลิวไห่ฉาน ซึ่งเป็นเซียนในลัทธิเต่าที่คอยช่วยเหลือให้ทานมอบเงินและทองแก่ผู้อื่น อยู่เสมอส่วนคางคกข้างกายก็เป็นคางคกวิเศษที่คาบเหรียญอยู่ในปากเชื่อกันว่าเมื่อหลิวไห่ฉานเดินไปที่ไหนคางคกก็จะกระโดดตามเมื่อกระโดดเหรียญก็จะร่วงออกมาอย่างไม่ขาดสายคางคกคาบเหรียญจึงถือเป็นเครื่องรางมงคลที่ช่วยเพิ่มพูนเงินทองให้กับผู้ที่บูชาได้ เครื่องรางเสริมดวงการเงินเป็นของมงคลที่ช่วยหนุนดวงด้านการเงิน ให้มีเงินทองไหลมาเทมามีโชคลาภและมีเงินใช้ไม่ขาดสายสำหรับใครที่เป็นสายมูโชคลาภควรหาพกติดตัวไว้เพื่อเพิ่มความเฮงความปัง ซึ่งก็มีของมงคลด้วยกันหลายอย่างทั้งของไทยและของต่างประเทศ เช่น พระปิดตาไซดักทรัพย์ปีเสียมงคลและคางคกคาบเหรียญเป็นต้น นอกจากการบูชาเพื่อเพิ่มความมงคลแล้ว การขยันหมั่นเพียรในการทำงานหาเงินควบคู่กันไปด้วยก็จะช่วยเสริมให้มีเงินใช้อย่างไม่ขัดสน